เมื่อพูดถึงคำว่าคนจีนนะคะ ก็คือคำศัพท์คำนี้ค่ะจงกัวเหวินจงกัวเหวินมีความหมายแปลว่าคนจีน ซึ่งมาจากคำว่าจงกัวที่แปลว่าประเทศจีน บวกกับคำว่าเหวินที่แปลว่าคนจงกัวเหวินคนจีน และคลิปนี้มีอีกหนึ่งคำศัพท์ที่น่าสนใจค่ะ华裔华裔คำนี้มีความหมายแปลว่าคนเชื้อสายจีน ขยายความเพิ่มเติมของคำศัพท์นี้ก็คือเป็นคนเชื้อสายจีนที่เกิดและโตที่ต่างประเทศ มีเชื้อสายจีน แต่มีสัญชาติเป็นประเทศที่เกิดและเติบโตนะคะ ตัวอย่างเช่น华裔泰国人华裔泰国人คนไทยเชื้อสายจีนไทกัวแปลว่าประเทศไทยไทกัวเหรินแปลว่าคนไทย华裔泰国人แปลว่าคนไทยเชื้อสายจีน华裔美国人华裔美国人华裔美国人คนอเมริกันเชื้อสายจีนคำว่า美国แปลว่าสหรัฐอเมริกาหรือว่าประเทศอเมริกา美国人คนอเมริกัน华裔美国人คนอเมริกันเชื้อสายจีน ตัวอย่างประโยคเช่น在泰国有很多华裔在泰国有很多华裔在泰国有很多华裔ในประเทศไทยมีคนเชื้อสายจีนจำนวนมากคำว่าจ้ายแปลว่าอยู่ที่ในไทกัวประเทศไทยคำว่าโยในประโยคนี้ออกเสียงว่าโยแปลว่ามีคำว่าเหินตัวแปลว่าจำนวนมาก华裔คนเชื้อสายจีน在泰国ในประเทศไทย有很多华裔มีคนเชื้อสายจีนจำนวนมาก你是华裔吗？你是华裔吗？你是华裔吗？คุณเป็นคนเชื้อสายจีนหรือเปล่า คุณเป็นคนเชื้อสายจีนหรือไม่他是华裔的人。他是华裔的人。他是华裔的人。เขาเป็นคนเชื้อสายจีน